นะฮะจะต้องมุ่งเน้นไปที่พระเจ้าเพลงที่เราใช้กันในรอบนมัสการเนี่ยมันต้องมุ่งเน้นไปที่พระเจ้าเอเฟซัสบทที่5ข้อ19ถึง20บอกว่าให้เราร้องเพลงสดุดีเพลงนมัสการเพลงฝ่ายวิญญาณนะฮะคือร้องเพลงสรรเสริญสดุดีจากใจของท่าน ถวายองค์ผู้เป็นเจ้า ในภาษาอังกฤษถือว่า to the Lord เพราะฉะนั้นบทเพลงที่เราร้องหรือที่เราแต่งเนี่ยจุดมุ่งหมายของการนมัสการเพลงเพื่อการนมัสการคือมันจะมุ่งเน้นไปที่พระเจ้าเป็น God focused ไม่ใช่ คนโฟกัสพี่น้องเข้าใจไหม บางครั้งเนี่ยมันมีเส้นบางๆระหว่างการที่เราร้องเพลงหรือแต่งเพลงออกมาจากความรู้สึกที่เรามีกับพระเจ้า กับบทเพลงที่เราแต่ง เพื่อที่จะสื่อสารพระลักษณะและความเป็นของพระเจ้าอย่างแท้จริง
การเขียนเนื้อเพลงก็เป็นสูตรอย่างหนึ่งก็เช่นการใช้ motif ก็คือว่าการใช้คำซ้ำนะครับเพื่อให้คนฟังติดหูมากขึ้นนะครับอย่างเพลงI Exalt Thee ใช่ไหมครับที่ เราจึงสรรเสริญเราจึงสรรเสริญเราจึงสรรเสริญเนี่ยเขาเรียกใช้ motif คือใช้คำซ้ำให้คนที่จำง่ายๆการแต่งเพลงนมัสการควรเป็นเพลงที่ คนจำได้ง่ายเพราะว่าเราแต่งเพลงให้พี่น้องร้องหาพระเจ้าและสามารถร้องตามแล้วก็นมัสการกับพระเจ้าได้ง่ายเราไม่ควรแต่งเพลงที่คำยากบางครั้งเราชอบคำที่แบบ ความต่อคำอะไรเยอะอะไรเงี้ยทำให้พี่น้องร้องตามไม่ยากเราควรแต่งเพลงที่คนสามารถร้องตามได้ง่ายๆนะครับแล้วก็การคล้องของประโยคนะครับอาจจะเป็น A A B B อันนี้เป็นสูตรหรือว่าพี่น้องสามารถให้มันเข้ากับการแต่งกลอนนะครับการแต่งเพลงคือการแต่งกลอนนะครับออกมาเป็นคล้องจองกันนะครับ
พยายามผลักดันแต่ทุกสิ่งที่ผมเขียนออกมาก็พยายามที่แบบช่วงเวลานั้นก็เป็นการผมพยายามประกาศข่าวประเสริฐด้วยอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าพระเยซูน่าจะแบบชี้ไปที่พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแล้วก็ผู้ทรงมา แล้วรวมถึงคำแต่ละคำที่ออกมาก็คือพระเจ้าก็เห็นภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อนกลางใช่ไหมที่ผู้ควรก็พระเยซูผู้เดียวเท่านั้นงดงามเนี่ยก็คือไม่มีใครงดงามไปกว่าพระเยซูพระเยซูไม่หยุดงามครับนะฮะแล้วก็สุดท้ายคือเปลี่ยนภาพว่าทุกลิ้นทุกชนชาติสรรเสริญพระเจ้าก็พยายามแต่งแล้วก็ ช่วงเวลานั้นก็เรียนพระคัมภีร์ด้วยครับก็พยายามไม่อยากให้ ผิดหลักศาสนศาสตร์แล้วก็ชี้ไปที่พระเยซูหรือว่าพระเจ้าสามพระภาคนะตรีเอกานุภาคก็คือพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ได้มีส่วนในการที่เราจะได้นมัสการพระเจ้าผ่านบทเพลงนี้นะครับ
นมัสการเนี่ยมันควรเป็นเพลงที่เข้าถึงได้
แต่ก็ต้อง
ภาษาอังกฤษคือมันต้อง accessible หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนหรืออะไรหรือเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าใจการสื่อสารและเข้าถึงได้ง่าย